ทุกคนครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดพะเยาครับเป็นบ้านในสไตล์โมเดิร์นชั้นเดียวนะขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะครับพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสี่ ตารางเมตร ราคาก่อสร้างตาม บี โอ คิว ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยอยู่ที่ สองจุดแปดสาม ล้านบาทเท่านั้นเองครับบ้านหลังนี้นี่มีงานตกแต่งที่เป็นงาน built-in ด้วยนะราคาที่แจ้งไปเนี่ยยังไม่รวมงาน built-in นะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูรอบตัวบ้านก่อนไป จุดที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับเป็นบริเวณของภายในตัวบ้านนะตรงนี้เนี่ยมีการออกแบบให้เป็นโรงรถนะครับแล้วก็งานตกแต่งในบริเวณตรงนี้ก็เป็นไม้ฝาด้วยนะทุกคนแล้วก็อย่างที่เราคุยไปในหลาย ๆ หลังนะครับตรงนี้เราสามารถเลือกที่เป็นราวสแตนเลสได้นะหรือว่าจะเป็นเหล็กดำก็ได้นะครับเพราะว่าในแบบที่เราออกแบบเนี่ยมันจะเป็นมาตรฐานก็คือเหล็กดำนะทุกคนตรงนี้ก็เป็นบริเวณของเฉลียงหน้าบ้านนะครับนะราวจับตรงนี้ก็เป็นสแตนเลสเหมือนกันนะครับฝั่งนี้ ก็มีการเล่น texture ในส่วนของที่มันเป็นหินตรงนี้ด้วยเป็นหินตกแต่งนะครับตรงนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะจะเป็นหินทรายสีเทาเขียวหรือว่าเป็นหินกาบก็ได้นะครับทุกคนดูสีของบ้านหลังนี้นะครับเขาออกแบบให้เป็นในโทนของสีน้ำเงินนะถ้าจิตวิทยาในเรื่องของสีเนี่ยสีน้ำเงินนี้เขาจะบ่งบอกถึงความที่เป็นความสุขุมความ หนักแน่นในตัวของมันนะครับข้างบ้านฝั่งนี้สังเกตว่ามีแอร์นะทุกคนลองดูนะครับว่าแอร์ตัวนี้เนี่ยมันเป็นแอร์แบบเป็นคอมเพรสเซอร์แอร์ที่ทำงาน ในระบบตัวบ้านทั้งหมดนะครับผมว่ามันเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะสำหรับคนที่คิดจะติดแอร์ภายในบ้านนะครับเพราะว่ามีคอมเพรสเซอร์แอร์เครื่องเดียวแล้วก็ทำงานแยกแบบอิสระด้วยนะครับเรื่องของไฟเนี่ยก็เป็นไฟแบบสามเฟสด้วยนะครับบ้านลูกค้าที่ใช้นะ หลังบ้านตรงนี้เนี่ยก็จะมีด้านล่างนี้ก็มีจุดปลั๊กสนามให้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าต่างนี้ก็เป็น บัวนะครับเป็นบัว กันน้ำไหลย้อนเข้าไปใน บานเปิดตรงนี้ด้วยนะทุกคนฝั่งนี้ก็มีงานตกแต่งครับ เป็นหินตกแต่งแล้วด้านบนเนี่ยก็เป็นช่องระบายอากาศของห้องน้ำด้วยนะส่วนใหญ่บ้านหลังนี้จะเล่นเป็นงานไม้ฝานะดูเลย ตรงนี้ก็เยอะเลยนะครับเล่นเป็นโอ้ ติดเยอะนะเต็มผนังบานตรงนี้เลยแล้วก็ มีปลั๊กสนามใส่ฝาครอบกันน้ำเรียบร้อยนะส่วนด้านล่างตรงนี้ครับทุกคน ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่สำหรับอัดน้ำยาปลวกให้กับตัวบ้านนะว่าในปัจจุบันนี้ผมว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับที่จะมีจุดกำจัดปลวกภายในตัวบ้านของเรานะ อ่ะแล้วตรงนี้ก็เป็นช่อง ระบายอากาศนะครับเนื่องจากว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านยกพื้นเนาะมันจะต้องมีช่องระบายอากาศใต้ถุนบ้านเพื่อระบายความชื้นออกมาด้วยนะทุกคนบริเวณฝั่งนี้ครับก็จะเป็นบริเวณของซักล้างแล้วส่วนของ ตัวกระเบื้องตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นแบบผิวหยาบด้วยนะครับแล้วก็จบด้วยงานคิ้วสแตนเลสนะแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นราวจับสแตนเลสเหมือนกันครับราวกันตกด้วยบริเวณของหลังบ้านตรงนี้ซักล้างเนี่ยก็มีเครื่องซักผ้านะครับผมว่าลงลงตัวนั้นแล้วก็มีจุดปลั๊กที่เป็นปลั๊กสนามตรงนี้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นจุดขึ้นไปยังบนดาดฟ้านะนี่ ดูสิเป็นลักษณะของบันไดวนนะแล้วก็เป็นเหล็กดำด้วยนะครับแข็งแรงนะครับสามารถขึ้นไปจัดกิจกรรมด้านบนได้ด้วยนะทุกคน หมดแล้วครับรอบตัวบ้านเดี๋ยวพาทุกคนไปดูพื้นที่การใช้งานภายในตัวบ้านว่าสองร้อยยี่สิบสี่ตารางเมตรเนี่ยจะได้ฟังก์ชันการใช้งานแบ่งสัดส่วนยังไงบ้างตามมาเลยครับ ทุกคนครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ภายในตัวบ้านของบ้านหลังนี้แล้วนะครับจุดที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นบริเวณของโถงรับแขกนะทุกคนเขาจะมีงานตกแต่งที่เป็นงาน built-in ที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่ด้วยนะครับในส่วนของชั้นวางทีวีตรงนี้นะขนาดใหญ่มากนะแล้วก็นอกจากบ้านเป็นสีน้ำเงินแล้วนี่โซฟาก็เป็นสีน้ำเงินด้วยนะทุกคน บริเวณนี้จะเป็นบริเวณโต๊ะทานอาหารครับโต๊ะทานอาหารนี้เป็นลักษณะของโต๊ะที่เป็น หินอ่อนด้วยนะครับสามารถนั่งได้หกคนนะบริเวณตรงโถงรับแขกตรงนี้เนี่ยนอกจากที่มันเป็น Air Four Way แล้วนะแล้วเขามีการดีไซน์ของฝ้ายเป็นฝ้าหลุมแบบซ่อนไฟนะครับทุกคนมีโคมในบริเวณของโต๊ะทานอาหารตรงนี้ด้วยนะแล้วนอกจากไฟเนี่ยก็จะมีไฟดาวไลท์นะครับนี่โอ้เยอะนะเยอะมากนะครับ จากบริเวณของโถงรับแขกก็จะเป็นห้องครัวครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวแบบ built-in ด้วยนะแล้ว top ด้านบนเนี่ยเป็นหินอ่อนสีขาวนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นซิงค์ล้างจานนะครับแล้วอยู่ในบริเวณของหน้าต่างด้วยนะสามารถระบายอากาศระบายความชื้นได้ดีเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของฟังก์ชันงาน built-in ตรงนี้เนี่ยสังเกตว่าจะมีช่องเก็บของเยอะมากนะตรงนี้เนี่ยในงาน built-in เนี่ยสามารถแจ้งเราได้นะถ้ามีไซส์ของเตาอบขนาดเท่าไหร่หรือว่าจะใส่เป็นเคสตู้เย็นขนาดเท่าไหร่สามารถแจ้งในทีมงาน built-in ได้เลยนะครับอืมดีเลยอ่ะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาติดตั้งแอร์ด้วยนะครับตรงนี้ก็มีเป็น มูลี่นะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าต่างระบายอากาศตรงนี้ด้วยนะทุกคน ห้องนี้มันจะมีอีกห้องหนึ่งก็คือห้องนอนในห้องครัวครับนี่เป็นห้องนอนรับแขกเนี่ยทุกคน อ่า ฝั่งนี้ครับเป็นห้องนอนรับแขกนอกจากโทนสีที่มันเป็นสีน้ำเงินด้านนอกแล้วนี่ผ้าปูที่นอนก็ยังเป็นสีน้ำเงินหมอนก็ยังเป็นสีน้ำเงินนะแล้วก็ตัวผนังนี้จะออกในโทนสีชมพูนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นรู้สึกว่าจะเป็นตู้แบบบิวด้วยนะครับนอกจากห้องนอนในห้องครัวนี้ก็จะมีอีกหนึ่งห้องครับบริเวณตรงนี้ครับ ห้องน้ำ อ่าเป็นห้องน้ำใช้งานสำหรับห้องนอนตรงนี้ครับหรือว่าใครทำครัวเนี่ยก็สามารถใช้ห้องน้ำนี้ได้นะครับมีการติดตั้ง rain shower นะครับแล้วก็อ่างล้างมือสุขภัณฑ์ตัวนี้มีการติดตั้งไฟเวลาเราทำธุระตรงนี้ด้วยนะครับบริเวณของอ่างล้างมือตรงนี้นะครับบางหลังเนี่ยเขาจะติดไฟเป็นไฟแบบที่มันเป็น built-in ในกระจกในตัวนะแต่ตรงนี้เนี่ยเขาก็ติดตั้งเป็นไฟที่แยกออกมานะครับมีปลั๊กตรงนี้ใส่กรอบกันน้ำเรียบร้อยนะทุกคนอ่ะนี่เห็นไหมสามารถออกแบบได้ที่ Home Pro นะครับสาขาใกล้บ้านได้เลย นอกจากโซนที่มันเป็นโซนครัวตรงนี้แล้วเนี่ยก็จะมีอีกประตูหนึ่งครับตรงนี้ที่เราแจ้งไปตอนที่เราอยู่นอกบ้านก็คือประตูนี้สามารถออกจากห้องครัวไปยังบริเวณของซักล้างหลังบ้านได้นะครับ ออกจากโซนของครัวก็จะเป็นบริเวณของห้องนอนเดี๋ยวพาทุกคนไปดูห้องนอนกันไป เดี๋ยวผมให้ดูโซนนี้ก่อนตรงนี้เนี่ยจะเป็นบริเวณของโซนพระนะครับเป็นโต๊ะหมู่บูชานะครับของลูกค้านะ แล้วก็ห้องนี้ครับห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องทำงาน ผมพาเข้าไปดูอ่า โอ้สวยนะครับอันนี้จะเป็นห้องทำงานของลูกค้านะครับก็มีช่องแสงสามารถลอดผ่านเข้ามาภายในตัวบ้านได้นะครับติดตั้งมูลี่เพื่อลดแสงเข้ามาภายในตัวบ้านด้วยนะครับอ่าอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ต้องการแสงต้องการความมืดแบบนี้ก็ได้ครับทำได้หมดเลยนะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องนอนเล็กไม่มีห้องน้ำใช้งานภายในตัวห้องนอนนะ อ่าเข้ามา บริเวณตรงนี้ก็จะเป็น หัวเตียงนะครับหัวเตียงตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่องบานเปิดนะครับสามารถรับแสงเข้ามาภายในตัวห้องนอนได้นะแล้วก็มีโต๊ะนะครับวางของตรงนี้ด้วยนะครับห้องนี้ไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ว่าก็ไม่ได้อึดอัดครับเวลาเราใช้งานภายในห้องนะครับแล้วในส่วนตรงนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้าที่เป็นงาน built-in ด้วยนะครับติดตั้งแอร์เรียบร้อยนะในส่วนของพื้นก็เป็น เอส พี ซี และอีกหนึ่งห้องครับจะเป็นห้องนอนใหญ่นะครับทุกคนแต่ก่อนที่จะไปดูห้องนอนใหญ่เนี่ยผมอยากให้ทุกคนดูบริเวณของตรงนี้ก่อนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นชั้นวางของนะครับเป็นชั้นโชว์ของของลูกค้าด้วยนะเป็นงาน built-in นะครับแต่บางหลังเขาก็จะดีไซน์บริเวณตรงนี้ให้เป็นบานเปิดแล้วก็มีกระจกไฟซ่อนอยู่ใน ในตัวของชั้นด้วยนะแล้วก็สังเกตว่าตัวผนังเนี่ยก็จะเป็นตรงนี้เนี่ยก็เป็นลามิเนตลายหินอ่อนนะครับ ดีไซน์สวยมากนะไปไปดูห้องนอนหลักกัน พอเข้ามาในชุดเครื่องนอนตรงนี้ก็เป็นสีน้ำเงินเหมือนกันนะครับและตัวผนังทีวีตรงนี้ก็เป็นงาน built-in ด้วยตัวผนังทีวีตรงนี้เนี่ยยังมีการตัดที่เป็นร่อง พี วี ซี นะเพื่อไม่ให้ผนังมันมันดูเรียบมากเกินไปเนาะทุกคนแล้วด้านล่างนี่มีการดีไซน์ให้เป็นไม้ระแนงนะแล้วด้านบนก็เหมือนกันนะครับมีไม้ระแนงที่เป็นสีดำด้วยเพิ่มความหนักแน่น ในบริเวณของห้องนอนด้วยนะครับ ในส่วนของผนังหัวเตียงตรงนี้เนี่ยเขาก็มีงาน built-in นะครับสามารถวางของได้นะแล้วก็ใส่ไฟตรงนี้ด้วยนะครับถ้าในช่วงตอนกลางคืนเนี่ยมีแสงไฟอ่อนๆนี้ก็จะช่วยให้เราหลับสบายได้มากยิ่งขึ้นนะทุกคน นอกจากโซนตรงนี้เนี่ยก็จะมีอีกจุดหนึ่งจุดตรงนี้จะเป็น walk-in closet ครับนี่บริเวณตรงนี้ครับตรงนี้นี่เป็น walk-in closet ในส่วนของงาน built-in นะครับออกในโทนแบบถ้าโทนสีแบบนี้ก็จะออกในโทนแบบมินิมอลนะทุกคนแต่ว่าตัว ที่เขาดีไซน์ออกมาเนี่ยในเรื่องของมือจับก็ตามหรือว่าตัวบานเปิดตรงนี้ก็ตามเนี่ย มีความเป็นโมเดิร์นแล้วก็มีความ luxury ในตัวและนอกจากตรงนี้เนี่ยก็มี กระจกบานใหญ่นะครับสามารถเดินไปแต่งตัวแล้วส่องกระจกดูความเรียบร้อยของเราได้ด้วยนะทุกคนไปเดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันครับห้องน้ำห้องนี้เนี่ยเป็นห้องน้ำที่มีอ่างอาบน้ำด้วย บริเวณตรงนี้ครับเป็นอ่างอาบน้ำนะแล้วก็ในจุดตรงนี้จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับเป็นบานเปิดแบบนี้เลยนะเพราะว่าการดีไซน์แบบนี้มันก็จะช่วยลดน้ำที่มันกระเด็นออกมาภายในตัวห้องน้ำเวลาเราใช้งานตรงนี้ได้เพราะว่าห้องน้ำมันจะต้องมีโซนที่เปียกแล้วก็มีโซนที่แห้งนะครับอย่างบริเวณตรงนี้เนี่ยโซนตรงนี้นี่ก็เป็นโซนที่ใช้สำหรับเช็คความเรียบร้อยของเรานะครับมีไฟ ส่องสว่างด้านบนด้วยนะสังเกตว่ามีปลั๊กที่เป็นจุดของปลั๊กกันน้ำตรงนี้ด้วยนะครับกรอบกันน้ำใส่เรียบร้อยนะ ตัวซิงค์อ่างล้างมืออ่างล้างหน้าตรงนี้ก็ดีไซน์ให้มีช่องเก็บของด้านล่างด้วยนะครับวัสดุสุขภัณฑ์ทุกอย่างสามารถเลือกได้ที่โฮมโปรสาขาใกล้บ้านได้เลยครับกระเบื้องเขาใช้เป็นกระเบื้องแบบผิวหยาบนะครับส่วนใหญ่ในห้องน้ำเราจะใช้เป็นกระเบื้องแบบผิวหยาบอยู่แล้วเพราะว่าถ้ามันเป็นกระเบื้องแบบผิวเรียบอ่ะมันจะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายกว่านะทุกคน ตัวประตูก็เป็นประตูแบบ ยู พี วี ซี นะครับนี่ ยู พี วี ซี ทนน้ำทนปลวก และนี่ก็คือทั้งหมดของบ้านที่เป็นพื้นที่ใช้สอย สองร้อยยี่สิบสี่ ตารางเมตร ราคาก่อสร้างใน บี โอ คิว นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยอยู่ที่ สองจุดแปดสาม ล้านบาท ราคาพวกนี้เนี่ยยังไม่รวมงาน บิวท์อิน นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งราคา บิวท์อิน ไว้ใน รายละเอียดด้านล่างนะครับ แล้วก็ช่องทางติดต่อของงาน บิวท์อิน ด้วยนะ ถ้าใครสนใจงาน บิวท์อิน ก็สามารถติดต่อบ้านรักอินทีเรียได้เลยนะครับ ในครั้งต่อไปผมกับทีมงานจะพาทุกคนไปดูบ้านสไตล์ไหนแบบไหน ก็อย่าลืมกดติดตามช่องทางของเราไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ